สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดมื้อนี้ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมากินขนมเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงเคอร์ฟิวนี่ก็ได้สั่งขนมเปี๊ยะมาสำรองหาฉุกเฉินเนาะค่ะ หาออกไปไสบ่ได้ ได้ซื้อมาสองไส้เด้อค่ะ มีไส้ฟักกับไส้ไข่กับถั่วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมากินในเมืองเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะตักก่อนเนาะค่ะเนาะ โดยส่วนตัวมักไส้ฟักเด้อจ้า แต่สิซิมใส่ไข่กับถั่วก่อน อืม เอาละ อันนี้เด้อค่ะ เป็นใส่ถั่วกับไข่เนาะค่ะเนาะ อ่ะ มาชิมกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน อืม อร่อยค่ะ อร่อย อืม บ่หวานมากเด้อค่ะ สั่งน้ำหมู่มาจากกรุงเทพจ้ะ อืม ใส่ได้เลย อืม จั่งใดกันเนาะค่ะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ จะไปเที่ยวไสก็บ่ได้ เราก็ต้องอยู่บ้านอยู่เรือนเรา มีอิหยังตุนได้ก็ตุนไปเนาะค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ บ่หวานแรง อืม บ่ผิดหวังเลยเด้อจ้ะ สั่งมาสาม สามกล่อง อืม อืม อร่อยค่ะ เอาอีกจักชิ้นก็ได้จ้ะ นี่ค่ะ เป็นไข่เนาะค่ะเนาะ เหมือนเดิมค่ะ อืม ขนมเปี๊ยะด้วยจ้ะ อร่อยซอยแปด สั่งมากับหมู่จากกรุงเทพ อืม บ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ อืม มีหมู่บอกว่าคือบ่สอนภาษาแหน่ว่าซั่นค่ะ บ่กล้าสอนเด้อค่ะเด้อ อันความรู้บ่ถึง ข้อยก็จบแค่ปวสหนึ่งเนาะ ข้อยสิไปสอนคนห่าลางเที่ยข้อยเว้าผิดข้อยก็อยากอาย อืม เข้าไปเรียนใน Google เอา ใน YouTube เอาเด้อค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์มา น่ารักทุกคน อืม ของข้อยขอเป็นกินโชว์แล้วกันเนาะ อืม อันนี้เป็นไส้ฟักเด้อค่ะ โดยส่วนโตมักไส้ฟักกว่าหมู่เลยสั่งมาสองไส้ เอา อืม โทษทีเด้อค่ะ สงสัยอันนี้สิใส่ถั่วกับใส่ไข่ ตัดอันนี้มันก่อน อืม ตัดมันทุกไส้เลยจ้ะ อืม อืม เดี๋ยวขออ่านมันก่อนนะคะเด้อ อ๋อ ฟักล้วนไข่ โอเค เป็นใส่ฟักล้วนไข่เด้อค่ะเด้อ อืม อืม มาเด้อเพื่อนๆมากินนำกัน หมู่มักๆเลยค่ะเนี่ย หมู่อีกคน เป็นจั่งใดเนาะทางบ้านนอกเฮาเขาคือสิร้อนแรงเนาะค่ะยามมื้อวัน ลมก็ร้อนร้อน จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนเนาะค่ะอากาศมันก็เปลี่ยน ไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากเด้อช่วงนี้ทุกคน คือเก่านั่นล่ะ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาจ้ะ อืม กินคนเดียวหมดสี่ชิ้นแล้วนะคะเนี่ยกำลังจะหมด คักเนาะ อืม คือสินานเบิดอยู่ดอกเด้อค่ะนี่ก็สิประมาณ สองสาม เดือนพุ่นละเด้อค่อยๆสิกินเบิด ก็สิใส่ตู้เย็นไว้ล่ะค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะก็กินโชว์ให้เบิ่งไปจั่งซี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนาะน้องใหม่ใน YouTube เนาะค่ะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเที่ยสิผ่านกฎเพิ่นก็โดนอยู่ล่ะค่ะ อืมก็สิปังสิมีบารมีนำเขาเจ้าบ่บุ จั่งใดก็ฝากช่องแหน่ คือเก่านี่ล่ะค่ะ อาทิตยา Channel เนาะน้องใหม่ใน YouTube เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเด้อค่ะจะได้บ่พลาดคลิปต่อไป อืม ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์เนี่ยจะได้มีกำลังใจอัดคลิปเนาะค่ะเนาะ อืม มีหมู่ถามมาอีกเด้อค่ะว่า เอฟ ซี อีกคนนึงหมู่กันนี่แหละค่ะถามมาว่าเธอเธอคือบ่ไปถ่ายนอกสถานที่แนวหม่องสวยๆงามๆก็เลยบอกเพิ่นว่ายังไปบ่ได้เด้อเคอร์ฟิวอืมร้านอาหารที่อยู่ในห้างในทั่วไปที่อยู่แถวนี้เด้อค่ะนั่งบ่ได้เด้อค่ะแต่ว่าสามารถซื้อกลับบ้านได้ในห้างดังๆที่เฮาไปมักไปนั่งกินจังซี่พวก เอ็ม เค พวกซาบูอิหยังจังซี่ค่ะเขาสิเขาสิมานั่งรอให้เฮาสั่งเทคเอาเวย์กลับบ้านค่ะฉะนั้นช่วงนี้เฮาก็กินอยู่บ้านเฮาเนาะอืมมีหยังก็กินอยู่บ้านเฮาไปก่อน จังใดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจในเด้อค่ะเด้ออืมคอนเทนต์ของคลิปของอ๋อมนี่ก็จะเป็นการกินเนาะค่ะกินโชว์เด้อค่ะเด้ออย่าว่ากันเด้อก็สิกินในเมืองไปเรื่อยๆหาลางคนก็สิว่าช่วงนี้แห้งแล้งแค้นอยู่ โควิด สิบเก้า อยู่เธอก็สิมากินอวดกินอ้างแท้บ่ได้ว่าจังซั่นเด้อค่ะพอดีเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับกินก็สิบ่ได้ผิดกฎกับผู้ใดนำเนาะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อก็สิค่อยๆเฮ็ดปรับปรุงไปเรื่อยๆอืม เนาะอืมจังใดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจเด้ออาทิตยา Channel เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามที่ได้บ่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วค่ะกินคนเดียวเบิดสี่ชิ้นค่ะขอบคุณหลายๆจ้า